สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพวันนี้มาติดตามโครงการของรัฐบาล เราเที่ยวด้วยกันเฟสสี่ส่วนขยาย ซึ่งเริ่มลงทะเบียนตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองห้าหกห้า เป็นต้นไปนะ มีทั้งสิ้น หนึ่งล้านห้าแสน สิทธิ์นะครับ แล้วก็ท่านสามารถจองใช้สิทธิ์ตั้งแต่ หนึ่ง กรกฎาคมถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกห้า นะครับ อ่าท่านดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ เป็นโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟสสี่ส่วนขยายนะครับเริ่ม หนึ่ง กรกฎาคมถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม หกห้า ประชาชนที่เคยลงทะเบียนโครงการตั้งแต่เฟสที่ หนึ่ง ถึง สี่ แล้วเนี่ย ท่านกดรับหลักเกณฑ์เงื่อนไขบนแอปเป๋าตังนะไม่ต้องลงทะเบียนใหม่นะครับ สามารถใช้สิทธิ์ที่คงเหลือ ท่านใช้ไปเท่าไหร่แล้วเช่นท่านไปค้างคืนที่อื่นแล้วตามโครงการเดิม ใช้ไปแล้วห้าคืนก็ท่านก็เหลืออีกห้าคืนอย่างนี้เป็นต้นนะครับ โดยเริ่มจองตั้งแต่ หนึ่ง กรกฎาคม จนถึง ยี่สิบสาม ตุลาคม สองห้าหกห้า แต่สำหรับประชาชนที่ไม่เคยลงทะเบียนรับสิทธิ์มาก่อน ท่านก็สามารถเข้าร่วมโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟสสี่ส่วนขยาย ตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองห้าหกห้า เป็นต้นไป ก็กดตรงนี้นะครับลงทะเบียนสำหรับประชาชนนะ แต่ใครเธอเคยลงแล้วก็ไม่ต้องลงแล้วนะครับนี่คือเฉพาะรายใหม่ อ่ะต่อไปนะ ลงทะเบียนเนี่ยคือตั้งแต่หกโมงเช้าถึงสามทุ่มนะครับ คนที่จะลงใหม่เนี่ยต้องเป็นสัญชาติไทยมีบัตรประชาชน อายุ สิบแปด ปีขึ้นไปณวันลงทะเบียนนะครับ กดตรงนี้ก็ได้นะเหมือนกัน สิ่งที่ท่านจะได้กับโครงการนี้นะครับก็เริ่มตั้งแต่เกี่ยวกับส่วนลดค่าโรงแรมที่พัก รัฐจะช่วยท่านเป็นค่าโรงแรมเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาที่พักต่อห้องต่อคืน แต่ไม่เกิน สามพัน นะครับต่อห้องต่อคืน แล้วก็จำกัดสิทธิ์คนละไม่เกิน สิบ ห้องนะครับหรือว่า สิบ คืนนะ เมื่อจองแล้วไม่สามารถยกเลิกได้แต่สามารถเลื่อนวันเข้าพักได้นะครับแต่การจะเลื่อนเข้าพัก ต้องเป็นไปตามเงื่อนไขที่กำหนด ดังนั้นท่านจึงต้องวางแผนให้ดีนะครับ ส่วนที่สองเป็นค่าส่วนลดอาหารค่าเข้าสถานที่ท่องเที่ยวเขาจะให้หกร้อยบาทต่อห้องต่อคืนนะรัฐช่วยนะครับ ให้กับประชาชนเมื่อเช็คอินโรงแรมสำเร็จ จะได้รับเป็นคูปองอาหารท่องเที่ยววันละหนึ่งครั้ง หลังเวลา สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกาของวันเช็คอิน ท่านก็ใช้คูปองนะครับคูปองจะหมดอายุ ก่อนเที่ยงคืนของวันเช็คเอาท์นะครับ คูปองอาหารคูปองท่องเที่ยวสามารถใช้ได้กับร้านอาหารที่ เข้าร่วมโครงการเท่านั้นนะประชาชนชำระ หกสิบเปอร์เซ็นต์ รัฐช่วย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผ่านการตัดเงินจากคูปองนะ ที่สำคัญที่มีหลายคนสนใจคือเรื่องของค่าช่วยเหลือเดินทางเครื่องบินนะครับ ก็ประชาชนท่านเข้าไปกรอกข้อมูลเพื่อรับเงิน สนับสนุนค่าตั๋วเครื่องบินนะครับ จะต้องเป็นผู้ที่จองโรงแรมนะ ผ่านโครงการเราเที่ยวด้วยกันเท่านั้น โดยมีสิทธิ์ในการได้รับเงิน สนับสนุนเป็นค่าตั๋วเครื่องบิน สอง สิทธิ์ผู้โดยสาร สอง สิทธิ์นะครับ ผู้โดยสารต่อ หนึ่ง ห้องโรงแรมที่จองนะ ทั้งนี้ ก็คือว่า เงินที่เป็นค่าสนับสนุนค่าตั๋วเครื่องบินจะเท่ากับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาตั๋วเครื่องบินแต่ไม่เกิน สองพัน บาทนะครับ ต่อผู้โดยสารนะ แล้วก็สิทธิ์เพิ่มเติมท่านจะได้รับเนี่ย ตรงนี้นะครับ ท่านต้องไปเที่ยวที่เขากำหนด เช่นไปภูเก็ตพังงากระบี่สุราษฎร์สงขลาเชียงใหม่เชียงรายเนี่ย ท่านก็ได้สิทธิ์เพิ่มเติมรับเงินเป็นค่าสนับสนุนค่าตั๋วเครื่องบินเท่ากับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาตั๋วเครื่องบินไม่เกิน สามพัน บาท ประชาชนต้องจ่ายค่าตั๋วไปก่อนนะครับ แล้วก็ตอน ตอนเราจองตั๋วเนี่ยเราชำระเงินสำรองจ่ายไปก่อน และต้องเดินทาง ไปในเที่ยวบินนั้นจริง มีการเช็คอิน เช็คเอาท์ที่โรงแรมที่จองไว้กับโครงการจริงๆนะครับ แล้วก็ ตั๋วเครื่องบินนะครับ เป็นประเภทไปหรือกลับ หรือทั้งไปและกลับจากจังหวัด ที่อยู่ภาคเดียวกันกับที่จองโรงแรมนะครับ กรณีขึ้นลงคนละจังหวัดก็สามารถทำได้ กับเป็นจังหวัดที่อยู่ในภาคเดียวกันกับจังหวัดที่จองของโรงแรมนะ แล้วก็วันที่ท่านเดินทางไปหรือกลับเนี่ยต้องไม่ห่างจากวันเช็คอินเช็คเอาท์โรงแรมที่จองผ่านผ่านโครงการไม่เกิน ห้า วัน และการเดินทางกลับจากการท่องเที่ยวต้องอยู่ภายในเวลาที่กำหนดคือภายใน สามสิบเอ็ด ตุลาหกห้า นะครับ ใครจะเดินทางจริงๆเนี่ยต้องเช็คให้ดีนะว่าไทม์ไลน์ท่านจัดเวลาไว้โอเคไหมนะครับ แล้วก็ ประชาชนจะได้รับสิทธิ์เมื่อท่านลงทะเบียนสำเร็จนะ และใช้จ่ายกับโรงแรมร้านอาหารสถานที่ท่องเที่ยว ได้ทุกจังหวัดทั่วประเทศ ยกเว้นจังหวัดตามทะเบียนบ้านของผู้ใช้สิทธิ์สำหรับประชาชน ท่านก็โปรดอ่านและทำความเข้าใจนะครับ ก่อนเข้าร่วม สิทธิ์โครงการนี้ ส่วนใครที่เคยมีมีประสบการณ์มาก่อนหน้านี้แล้ว ท่านเคยลงไว้แล้วเฟสหนึ่งเฟสสี่ ท่านก็ใช้สิทธิ์ที่เหลือได้นะครับ โดยไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ แต่ต้องไปยืนยันตัวตนผ่านแอปเป๋าตังนะครับ นี่เป็นข้อมูลที่หลายคนให้ความสนใจในช่วงนี้ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่าน ขอบคุณที่ท่านกรุณากดติดตามกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ